MushikaburiHime หรือเจ้าหญิงหนอนหนังสือเนี่ย มันเป็นอนิเมะที่ ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้มีอะไรพิเศษอะไรอะผมรู้สึกว่าสิ่งที่ผมได้จากอนิเมะเรื่องนี้คือ โอเคอย่างน้อยนะครับ ผมยัง enjoy กับเวลาที่มี moment ที่เจ้าหญิงเจ้าชายเขาจู๋จี๋กันน่ะ ตรงนั้นมันก็พอทำให้ผมเอาตัวเองเข้าไปเป็น เจ้าหญิง อิเรียนาแล้วก็หัวใจเต้นตุ้มตุ้มต่อมต่อมโดกิโดกิได้อยู่ เวลาที่เจ้าชายเขามาหยอดคำหวานใส่อะไรแบบนี้นะฮะ ก็พอจะปลุกความเป็นเกย์ในตัวผมได้อยู่ในระดับหนึ่ง
エリー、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 エリーが、エリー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 。
แต่นอกจาก moment ตรงนี้แล้ว มัน ไม่มีอะไรพิเศษเลย ก็แค่เป็นอนิเมะที่เล่าเรื่องด้วยการอธิบายว่าอะไรเป็นอย่างนู้นนะ อะไรเป็นอย่างนี้นะ ว่าชีวิตเจ้าหญิงเนี่ยที่เข้ามานำความรู้ที่ตัวเองมี มาให้คำแนะนำเจ้าชายในการปกครองบ้านเมืองเนี่ย ในมุมหนึ่งมันก็อาจส่งผลกระทบต่อฝ่ายที่สูญเสียประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นทหารอำมาตย์ต่างๆ หรือการปรับตัวของเธอในฐานะชายาของเจ้าชาย ที่มีทั้งเรื่องสนงสนิมผู้หยงผู้หญิง ไม่ต้องคิดเล็กคิดน้อย เดี๋ยวพ่อก็แง่แม่ก็งอน เรื่องก็เล่ามาครับ ไอเราคนดูก็แบบ อ๋ออ๋อมันเป็นอย่างนี้เหรอ อ๋อ จนจบ happy ending ไม่ได้มีอะไรพิเศษท้าทายมากนะครับ มีกระแสวิจารณ์อนิเมะเรื่องนี้ครับว่าไม่ได้ดึงเอาเสน่ห์ของต้นฉบับนิยายออกมาได้ดีเลย นั่นคงเป็นภาพที่เราเห็นในอนิเมะที่ออกมาละมั้งครับ มีฉากหนึ่งที่ผมตลกมากเลย มันคือฉากที่อิเลียนาเนี่ยกำลังเดินถือหนังสือสัมภาระต่างๆ เพื่อที่จะเอาไปเก็บ เธอก็เดินเดินมาครับ จนมาหยุดอยู่ที่หัวบันได ทันใดนั้นก็มีแม่นางคนหนึ่งที่จ้องจะจับเจ้าชายเนี่ยล้มอยู่ตรงตีนบันไดพอดี แล้วก็โวยวายใหญ่เลยครับ ต่อหน้าเจ้าชายและองคาพยพว่าเจ้าหญิงอิเลียนาเนี่ยเป็นคนผลักเธอตกบันได ก็มาร้องห่มร้องไห้เป็นจริงเป็นจังมากเลยตอนนั้น แล้วเจ้าชายก็แบบ <coughs> ดูก่อนเถิดแม่นางเอ๋ย อิเลียนาน่ะเขาถือของเต็มมือขนาดนั้น จะเอาอะไรมาผลักเจ้าลงได้หรือ อย่างนี้ก็ได้เหรอ ผมรู้สึกว่า moment ตรงนั้นมันถูกนำเสนอออกมาแบบดื้อๆลวกๆ plain ๆแบนๆนะครับ ทั้งแอนิเมชันมุมกล้องเพลงประกอบการกำกับเนี่ย Madhouse น่าจะทำได้ดีกว่านี้นะ นอกจากที่จะมานั่งเล่าอะไรเป็นฉากๆ ไม่มีอะไรสร้างสรรค์ท้าทายเลย ก็นั่นแหละครับ เรื่องนี้มีดีหน่อยก็อิเลียน่าน่ารักครับ เจ้าหญิงเจ้าชายเขาจู๋จี๋กันหวานดี ถ้าคุณชอบตรงนี้ก็ยังพอดูไปต่อได้ฮะ แต่ผมรู้สึกว่าตรงนี้มันเป็นแค่กิมมิคเล็กๆอ่ะ สิ่งที่ควรจะให้ความสำคัญจริงๆ คือ เรื่องราวของการเป็นหนอนหนังสือของเจ้าหญิง บทบาทของเธอในการปกครองบ้านเมือง ที่ผมรู้สึกว่าอนิเมะที่ออกมานี้ ยังนำเสนอได้ไม่น่าสนใจไม่มีเสน่ห์เลยครับ สิ่งที่อนิเมะเรื่องนี้สอนคนคือ อ่านหนังสือเยอะๆครับ จะได้มีความรู้แค่นั้นละ